ฟีดมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาใหม่ เข้าใจว่าฟีดไหมครับ
เข้าใจ
ฟีดหมายความว่าอะไรฮะคุณเอ้ย โอ้ไม่ธรรมดานะคุณเอ้ยนะขนาดไม่ได้มานานรู้จักฟีดด้วย เราอย่าลืมกดหัวใจให้เขา ต้องการสิ่งไหนเราต้องให้สิ่งนั้นก่อน เราไปกดหัวใจให้เขาเขากดหัวใจให้เราไหมฮะถ้าเขาฟีดเรามันจะขึ้นมาไหมฮะ ขึ้น เราไปกดคอมเมนต์ให้เขา เขาก็จะมากดคอมเมนต์ให้เราฟีดของเราก็จะขึ้นมาไหมฮะพอขึ้นมาคนเห็นบ่อยไหมฮะทุกท่านครับคนเห็นบ่อยปุ๊บโอกาสที่จะเกิดกระแสมันก็สูง พอมันเกิดกระแสสูงปุ๊บโอกาสที่เราจะขายสินค้าได้มีไหมโอกาสที่เราจะขายธุรกิจได้มีไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านครับพวกเราต้องเล่น TikTok นะตอนจากนี้ไปนะแล้วผมเองก็เล่นมานานแล้วเจ๊วางคนหนึ่งที่เล่นต่อเนื่องแต่ผมเองจะเป็นแนวขายธุรกิจเครือข่ายธุรกิจลงทุนธุรกิจออนไลน์ นะครับเพราะฉะนั้นใครไปค้นเหล่านี้จะต้องเจอผมนะจากนี้ต่อไป